โอ้ย หนาวคักพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเอ้ย สิมาเก็บผักพี่น้อง ไปกินกับก้อยหอย กลีบกลี้ ผักชีพี่น้อง ผักชีที่ปานีปลูกหั้นแหละพี่น้อง ก็คือจั่งว่าแดดออกอยู่แล้วพี่น้อง แฮ่งเย็น แฮ่งแดดแฮ่งเย็น เย็นแฮงแฮง ข้อยจนบ่อยากแตะน้ำพี่น้อง จนบ่อยากล้างหน้า น้ำหาเย็น เย็นแท้เย็นว่า ถ้าอยู่บ้านข้อยต้มน้ำอาบแล้วพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ฝากดูฝากชมให้แหน่เด้อพี่น้อง ช่องบ่าวลีโอเด้อ บ่าวลีโอแชนแนลเด้อพี่น้อง ให้ปังนำเขาแหน่พี่น้องเอ๋ย มาดูให้ข้อยแหน่ มากดไลค์กดแชร์ให้ข้อยแหน่พี่น้อง กินข้าวแล้วก็สิขึ้นบ้านแม่เสี่ยวตุ้ยพี่น้อง ข้อยมักมักแต่ผักชีเลยพี่น้อง กินกับข้าวปุ้นนี่แซ่บแซ่บ กินกับข้าวปุ้น กินกับส้มตำนี่ แต่ก่อนข้อยเป็นคนที่บ่มักกินผัก <laughs> ผักชีนี่ข้อยบ่มักเลยเดะ ข้อยหมิ่นแต่ก่อนนั่น ตั้งแต่ข้อยขึ้นไปอยู่กรุงเทพฯพี่น้อง ไปเฮ็ดงานกรุงเทพฯ กินเบิดทุกอย่าง แต่ก่อนบ่ได้มัก มันหมิ่น พวกผักชีผักหอมนี่ บ่กินเด็ดขาด เห็นก็หมิ่นละพี่น้อง ได้กลิ่นมันก็หมิ่นละ แต่เดี๋ยวนี้ บ้า มีเท่าใดก็บ่เหลือเดี๋ยวนี้ นี่พี่น้อง อ่อนๆ กินกับข้าวปุ้น ม่วนใส่ม่วนใส่ โอ้ย คัก คุยกะปิหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ สุดยอด อุ๊ย ช่วงนี้จักข้อยเป็นหยัง ข้อยมักนอนละเมอพี่น้อง นอนฝันแบบบ่ค่อยดีปานใดอะพี่น้อง ว่าอยากไปทำบุญอยู่พี่น้อง ปีใหม่นี่ อยากไปถวายสังฆทานไหมพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิคุยกับนางอยู่พี่น้อง รอให้แล้วบุญบ้านแม่เสี่ยวตุ้ยก่อน บุญแจกนี่พี่น้อง วันที่ 23 ข้อยก็สั่งผักนำบ่าวเอื้อไว้พี่น้องหลายอย่างอยู่ ข้อยสิเอาลงไปบุญบ้านข้อย แต่ว่าวันจันทร์เฮาสิไปฝั่งไทยพี่น้อง เฮาจะไปซื้อ เฮาจะไปย่างเล่นฝั่งไทยวันจันทร์ เขมราฐเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากเห็น <laughs> ผู้ใดอยากเห็นหน้าผู้ใดก็มาเบิ่งได้เด้อ บ่เอาหลายดอก เอาผักหอมป้อมนำพี่น้อง งามงาม โอ๊ย แป๊บเด้อ งานอยู่ไสยังบ่ทันได้อีนั่นซ้ำ ผึ้งโลก ผึ้งโลก
เฮ็ดหยังจังบ่โลก โอ้ย ก๊อกน้ำก็ ก๊อกเป็ด ขากระเจิงเยิงอยู่ ผักเดียวนี่กำลังงาม ผักอันนี้แล้วก็กำลังงาม ส่วนน้อยๆ ก็มีเกือบทุกอย่างเลยเด้อ เฮ้ยจ้า พี่น้อง สวัสดีตอนเช้าเด้อ
แล้วเสี่ยวหลายอยู่บ่
บ่ พอแล้ว อย่าลืมเข้ามาดูช่องใหม่นางด้วยเด้อจ้า
เดี๋ยวจะแต่งสาวจีนให้ดู ถ้าใครเข้ามาติดตามนะ ติดตามก็ดูให้คลิปมันถึงหมื่นสองหมื่นเนี่ยเด้อ
ปังอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวจะทำสาวจีนให้ดูเนาะพี่น้อง เอ้า พอแหละนี่พี่น้อง ไปไปพี่น้อง
ไป ไปนั่ง ไปนั่งคุณ เอ้า คือมาเลย คืองักงักอยู่กับโคตรมาเลย ไปตัดเอาเด้อ มันคือมัวแท้
มาพี่มาทางป้าพี่มา
มากินข้าวเช้านำกันก้อยหอยพี่น้อง
เฮ้ยปลากลางลูก โอ้ยตาลูกปลากลางมาทูจ้าก่อนทูจ้าลงงาน
สบายดีอีกรอบ
ทูจ้า
ใส่ในตูนมาเด้
กินข้าวนำกันเด้อกินข้าว
อย่านหุงเข้มเลยเฮ็ดจางเด้อบัดนี้
พอดีสำเนียง มา
พอเราบ่อยากถึงคอ
ติบข้าวมาแล้วมาเด้อมาเด้อ
เอาข่าวตู้ไปแล้ว
เพราะว่าสิเข้มนะ
ข่าวตู้ไปแล้วของเก่า
จนมันสิเข้ม
ใช่
แซ่บส้ม
ยากยากพี่น้องเจ็บแก้ว
ไปติดอยู่
หนาวเด็ก
มันหยาบ
ยำฟักกับบริเวณ
มา
ยังคือไปหนังตักปานนี้นะ
น้ำห่อศพมือกินบ่น้ำหัวเขา
หอยหอยพี่น้อง
นั่งตากแดดจะอุ่น
หอย
โอ้
หอยจับที่
บ่แล้วเอา
กัดกับ
เย็นนะหมด
กินข้าวห่อศพแม่ เฮ้ย
ที่ต่อไปนั่นดิ
มาสิยับมาแม่เย็น
เออเบิ่งแม่ตา
ยังมามึง
ก้อยหอยกับห่อสมพี่น้อง
มันกินหมักแตงเนี่ย
ห่อสมแซ่บแซ่บ
โอ้เย็นเด็กหนาว
เสียงร้อง
5 โล 6 โล
เสียงร้อง
บอกเดียวลองเอาไปกิน
นี่ก็ก้อนเจ้าน่ะ
มันกินข้าวใช่ไหม
ตอนเช้าแล้วกัน
โน่โน่และท่านว่า
โน่
ไปโรงเรียนนะพี่น้อง
นี่ว่าเพิ่นไปนั่นหรอเนาะ
ขึ้นไปโรงเรียนแล้ว
น้ำมากินมาลูก
เป็นคนเมียง
ข่าวมาเลย
อีดำมากินยังแหละ
กำลังมีผมมาได้ละ
ไม่เอาที่เขา
ออกมานะนั่งป่านะป่ากินข้าวยากผมไปนั่งข้างหลังผม ไปนอนมึงอยู่ไหนไปไหม อิ่มเลยจะสอบไป
เวลากัดมันก็เพชรใช่ปะ
นั่งมาแล้ว
ไปนั่งข้างหลัง
ขอเยอะมาก
หาไงแม่นั่งหรือวะ
ไปนั่งข้างหลังผมไปไป
เที่ยว
เออ
นั่ง
ไปมือ
เพชร
คือหัวเอียง
แล้วไปกินเห็นหรอ
มีแต่ลำไก่เปื่อย
น้องเลยกูได้กู
เอานี่
ตอนมาพี่
ไปไปไปข้างข่าว
ขอกินข้าว
นั่งนี่งาม
กินข้าวตายจ้ะ
แม่เห็นก่อน
ไปกินข้าว
กินข้าวแล้วก็สิไปงานแจกพี่น้อง
เดี๋ยวไป
นั่นเหรอวะ
ของ
อืม
น้องตุ้ยตุ้ย เผ็ด
กำลังเดี๋ยวใจตอนมาพี่
เงาขนาดนี้ เขาทางกับเขาจะขามมาให้เห็นเนาะ ขามมาเห็นมอง
ไป
หนทาง
ทายเฮือนจะฮิตแบบ
หน้าก็ถึงเมื่อวันการ
ลงทุน
เพิ่นจะเฮ็ดอ้อม
พอมือ
อ้อมมาพี่เลยบ่ อ้อมมา
ห้องการเอ้ยหอดอัน รักบ้าน
รักบ้าน
เฮ็ดลงไปเฮือนทั้งเฮือนบ่ฟังแล้วก็โค้งไป
เป็นยังไงจบนะ
แซ่บไหม
เฮือนพระเยซู โค้งออกมาพี่แล้วก็
นั่นกินบ่หรอกเนาะ
ฮอดรักบ้านแล้วก็
โอ้โหใจไหนคือเงินบ่ฟัง
วันนี้กินว่ากินเด้อ
ซอยเฮือนเขาอีแหล่นี่
ฮัลโหล ยังมาเนาะ
นั่ง ตรงเฮือนที่มัน ไปนอนั่น
เออเออเออ
เป็นนี่
เขากำลังขึ้นเมืองหน่อย เออเออ
โอ้เจ็บแผลเลย
เออเออไปหาเพื่อนเก่าบ่ โอเคโอเค เออเออ เอาเดี๋ยวเดี๋ยว40 โลเข้าเมือง
ใช่
เข้าเนื้อ
แล้ว
เราไปเลี้ยงหยัง
ดามเมื่อได้ไหมเขาสั่ง เราไปเห็นเบี่ยงเขาสั่ง
ลงห้องแม่บอกก้อยเขาหา
ขอโทษได้ไหม ขอโทษได้ไหม
เอาเปิดใหม่ไหมครูสอนอะไร
อืม
แต่ครูสอนอะไร
อืม ว่าดัง
คอยสินอนนำกัน
ได้ดำนะแล้ว
จำเลยก็โอ้ยออกเปิดป้า
มัน ไหน
ป้าจะได้กัดโลด นี่กัดโลด
รูปไล่ๆไปข้างหน้านะ <laughs> มีปัญหาเป็นทุกข์
หวานหวาน เปลือกมันอ่อนนึง
ได้จากน้ำ
นี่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 หั่นให้เรากิน ให้กินแต่ไหน
กินแต่ไหนมันก็ กินแต่ไหน
เดี๋ยวเนี่ยผมเนาะ
ต้นตะวัน
ลองเพลงจะพอปอนบอกนะ
พออยู่
พออาบน้ำลูกลองเพลงค่ะ
อืม
ร้องเพลงหยัง
พ่อกับว่าอาบน้ำมั้ง ตกตก
แล้วหน้าอะไร
พอคนไปอาบเสื้อมาว่า
หักอยู่เนาะไม่ยินแบบ
เอ้ย จะกินหรอมั้ง
เด่นไหมเนาะ
มันมาจากศพ
คอยบีบมะนาวจนบัดท้องหมากคอยมา
มันศพ
บนว่าพ่อบ่
อืม
น่ะ
แข็ง
ให้พระรับเอง
เอาเรื่องมุกเค็ม
แต่ละคนกินด้วยกัน
หัว
แต่น้ำมัน
มันจะจืดน้ำ
น้ำมันน้อยอยู่
เอา
จำทั้งนั้น
มาแต่เข้มเข้มมาดอกคืนต้มไก่มาบ้านเข้มมาดอกแก้วก็ยังเข้ม
ค่อยกินมาได้เพราะว่าบ่ค่อย
ยังไงที่เพื่อนกินเค็ม
ทั้งเค็มทั้งส้ม
เข้มมันละต้มไก่เมื่อวานนี่นะแก้วก็จำแก้วไปให้เข้ม
หรือว่าเบาเรือเรากินหอยใช่ไหมเราเข้มเหมือนกัน
เดี๋ยวเราแซ่บเลย
มีแต่ว่าเราแซ่บตามจังไดเราก็แซ่บเราบ่กล้าว่า
เราบ่กล้าเว้า เราเป็นไทแขก
เราสดสองคำเราไปเลยพี่น้อง
เราเป็นไทแขกเรา
บ่น่าสำหรับปากเรายังจางเนี่ยบ่ได้เค็ม
คนลาวบ่
เออ เพิ่มอันนั้นก็ทางข้อมูลในมือได้บ่
เบาอายบ่
แม่
วันที่หยังบุญบ้านเรา
บุญบ้านเราบอก
ถ้าบอกเราสั่งลวงหนาเด้อสิลืมนะ
เรื่องมาเด้อ
เขียนบอกแม่ข่อยสิลืม
เอามามือไว้ที่เก้าเลย
อืม
มาจะพยายามต้องอ่าน
มันสิลืม
มาตายเนี่ยคอยซื้อแบบ
มากินเฮ้ย ทางเมื่อทางนึงจะได้สิ้น10 โล
หูหมูในตู้คือว่ายังสองหู
โอ้
มาข้าวเช้ามาปลาแบบ หูหมูอะไรสอง
กระดูกหมู
ดู หอกินเหรอ
คอยควักเบิดอะไรมา
มาสองหู นี่กระดูกหางหมูนะเอาลงมัน ไว้ให้เฮ็ดกินนะร้านเช้าจะไปถิ่มบางงานมันในครัวค่ะ เนี่ยเด้อ
โอ้ย คือพ่อปิ้งเขียดใหม่ไปแล้ววะใหม่มาแล้ว
เฮ้ยปิ้งเขียดปิ้งแน่
ได้
ขึ้นทางลงพุโล
มันใหม่มาแล้ววะ
เอาพี่รู้ไปว่าหันนะ
เจ็บมือเหงือกโอ้ย
ยิ่งง่ายแล้วผสมเป็นด้วยแซ่บ
บ่ได้เว้าเด้อพี่น้อง ตอนกินเว้าบ่ได้
กินดิบไปแล้ว
บ่ทั้งเป็น
เขียดเงา
เป็นหรือบ่
เป็นแล้ว
ดูตายแล้ว
เขียดเงา
น่ะ ยังบวกหนึ่งได้เท่าใดไปเรียนนะ
ไอ้อีน้อยโอ้ย นำหอดคลิปแล้ว
แม่นบ่ นับให้ฟังหน่อยนะ
มันเกิดว่ามันนับหมดสิ
แม่นบ่
มันฮอดได้เฮิงแล้วมันนับนะ
นับให้ฟังแหน่
ใช่กับไปอยู่เฮียน
เอาอย่างเพี้ยน
เขาใส่ใจเอกชน
เดือนละเท่าไหร่
หาแสนวันจันทร์เสียแล้วหาแสนนะเมื่อเดือนนะ
เดือนละ 500,000พี่น้อง
เงินพัน
เดือนหาแสนเด้อ
เดือนละพันนะทำว่าเดือนละพันนะ
หาแสนกีบเลย
เดือนละพัน
ผมนั่งหาแสน ต่างประเทศ
เสียค่าฝากไปเรียนพี่น้อง
แสนลาว
500,000 กีบ เป็นเงินไทยก็เกือบ3,100พุ่นนะพี่น้อง
เราไปตลอด
แพงคือกันเด้อ
ว่าในเมืองมันมีแต่โรงเรียนเอกชนนั่นแหละ มึง
รัฐบาลมัน บ่คือเอกชน งานมันเป็นเรื่องเงินเหรอ มันบ่ใส่ใจ
เขาพูดจะให้ลูกเขาเป็นเขาไปเขาเอกชนเหรอ
ฟังกัน อันนี้เขาก็มีคอร์สสอนอยู่กัน
หลักสูตรก็มาจากต่างประเทศคือกันนะครับว่าเอกชน เขานำมาใช้
จังหนอกนะ กินหอยก็ทำกินสิ
สบายเพราะทำนั่นนะ
มันหยามแฮะ อะไรก็บอกว่าทอดถ้า
ธรรมดาต้อง
รอบหน้านะ
ทอดแล้วก็แล้ว
อบก่อน
พัดเอาเดี๋ยวก่อน พัดนะแซ่บ
โอเคพี่น้อง
บอฉันจะลวกเส้นซีฟู้ด
แล้วสวยๆก็ไปบ้านตุ้ยๆต่อพี่น้อง
แล้วไป
นี่แค่ภาพบรรยากาศประจำอย่าลืมเข้ามาเบิ่งมาชมติดตามช่องใหม่น้ำเด้อจ้า